การให้ทานที่สะเทือนถึงพระอินทร์ นั่นก็คือการให้ทานแบบอุกฤษ นาทีวิกฤตไม่มีจริงๆ แต่พยายามขวนขวายอย่างยากลำบากเพื่อที่จะให้ทาน และผู้ที่ได้รับทานนั้นก็ต้องเป็นผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มีคุณธรรม มีความงดงามทางด้านจิตใจ เรียกว่าเป็นเนื้อนาบุญที่ดี จิตใจเรานั้นดีมากมาย เราไม่สามารถให้ทานง่ายๆแบบเศรษฐีเขา แต่เราเป็นคนที่ไม่มีทรัพย์ก็จึงพยายามขวนขวายทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกหยาดเหงื่อแรงงาน เพื่อที่จะได้ทรัพย์นั้นมา และยังเอาทรัพย์นั้นไม่เก็บไว้กับตัวเอง เอาไปให้ทานกับผู้ที่เป็นเนื้อนาบุญที่ดี นี่แหละเป็นทานที่สะเทือนสวรรค์ พระอินทร์จะอยู่ไม่ได้ พระอินทร์จะร้อนจะต้องลงมาช่วยบุคคลเหล่านั้นด้วยตนเอง ยิ่งยากจนข้นแค้นเท่าไหร่ พระอินทร์ ก็จะพยายามหาวิธีช่วยเหลือคนคนนั้น ให้กลับมามีมาเป็นฟื้นคืน เหมือนไม้ล้มลุกที่ตายแล้วฟื้นนั่นเอง ดังนั้นพยายามทำทานที่อุกฤษสะเทือนพระอินทร์บัลลังก์พระอินทร์บ่อยๆ แล้วเราจะรอด
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ